อัดยังวะเนี่ย อ้าวอัดแล้วนี่วะ สวัสดีเพื่อนๆชาว XSEED ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel DonnyXseed ครับ วันนี้นะฮะเรามาพูดกันตามปกคลิปเลยนะครับ เกี่ยวกับการซื้อของมือหนึ่ง มีตำหนิผิด คิว ซี ใครผิด ใครผิดรู้ไหม อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าใจเขาใจเราจริงๆ เราก็ไม่ผิด คนขายก็ไม่ผิดครับ คนซื้อก็ไม่ผิด คนขายก็ไม่ผิดครับผม ผิดที่โรงงานมึงตรวจ คิว ซี ยังไงมึงถึงได้ส่งมาอย่างนี้เนี่ยไม่เข้าใจให้คนขายเนี่ย ใจเย็นใจเย็นนี่นะฮะก็คือเป็นความผิดของโรงงานนะครับ มันไม่ได้ผิดที่คนขาย คนขายกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันมีอีกหลายทอดนะฮะเขาส่งมากันหลายต่อมากกว่าจะมาถึงถึงเราเนี่ยมันเป็นต่อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ในการที่เราจะไปทำการเคลมนะฮะก็ต้องดูด้วยว่าทางร้านนั้นเขามีกฎในการซื้อขายยังไง นักสะสมมือใหม่นะฮะที่ไม่เคยซื้อของหรือว่ารับกับสิ่งของที่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะฮะลองสอบถามเจ้าของร้านที่เราซื้อขายกันก่อน ส่วนมากก็จะมีพวกตามกลุ่มซื้อขายตามเฟซตามเพจพวกนี้นะฮะลองสอบถามก่อนเพื่อความสบายใจของคนซื้อและคนขาย บอกพี่ครับถ้าสมมุติว่ามีสินค้าผิด คิว ซี มามีตำหนิผมสามารถเคลมได้ไหมหรือสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนยังพอทำได้นะแต่ถ้าคืนเงินเลยมันก็อีกเรื่องหนึ่งต้องลองถามแต่ละร้านที่เราซื้อแล้วกัน แต่ละร้านเขาจะมีกฎไม่เหมือนกันนะฮะบางร้านอาจจะมีวิธีการว่าคุณต้องถ่ายวิดีโอในการแกะกล่องนะฮะเป็นหลักฐานว่าคุณแกะมาจริงๆแล้วถ่ายวิดีโอจริงๆนะฮะเพื่อมายืนยันในการที่จะมาเปลี่ยนสินค้านะฮะบางทีการเปลี่ยนสินค้าบางร้านก็อาจจะไม่รับเปลี่ยนนะครับบางร้านมันเปลี่ยนไม่ได้บางร้านก็อาจจะเปลี่ยนได้อาจจะใช้เวลานานหน่อยคุณรอได้ไหมถ้าคุณรอได้คุณก็รอนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งต้องพูดคุยกันมันอยู่ที่การพูดคุยกันคืออย่าเพิ่งแบบว่าอย่าคิดว่าใครผิดใครถูกไม่มีใครผิดครับเพราะว่าบางทีสินค้ามันอยู่ในกล่องนะฮะในกล่องแล้วติดสกอตเทปมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เปิดไม่ได้แกะมันเป็นสินค้ามือหนึ่งไงต้องทำใจนะฮะหรือบางอย่างมีในกล่องน้ำตาลอีกอันนึงด้วยซ้ำนะครับบางงานนะครับเนี่ยฮะมันเลยทำให้รู้สึกว่ามีการถกเถียงกันว่าแล้วใครผิดอ่ะคนซื้อผิดเหรอคนขายผิดเหรอคนขายก็ไม่ผิดฮะตอนนี้ต้องเข้าใจคนขายด้วยใจเขาใจเราครับผมต้องสอบถามพูดคุยกันก่อนเราใช้การพูดคุยกันดีกว่านะฮะแต่ถ้าสมมติเป็นบริษัทใหญ่ๆนะฮะตามอย่างดิมทอยแล้วกันนะยกตัวอย่างดิมทอยแล้วกันว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็รับเคลมนะรับเปลี่ยนของแต่ก็ต้องเป็นกรณีไปว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเคลมอ่ะ สามถึงหก เดือนคุณรอได้ไหมล่ะบางอย่างมันแค่ของกล่องหนึ่งประมาณ สี่ห้าร้อย หกร้อยนะฮะเป็นโมเดลอ่ะมันเป็นการตั้งโชว์ไงมันไม่เหมือนพวกเครื่องไฟฟ้าถ้าเครื่องไฟฟ้าเนี่ยเออมันเคลมมันเปลี่ยนเพราะมันใช้ไม่ได้จริงๆสมมติเราซื้อมาแล้วเปลี่ยนเลยเงี้ยโอเคมันรับเปลี่ยนรับผิดชอบอยู่แล้วแต่โมเดลอ่ะมันเป็นการตั้งโชว์นะฮะโชว์เฉยๆตั้งโชว์เพื่อความสวยงามนะฮะเอามา โชว์บางทีมีตำหนิมีคราบกาวเล็กๆน้อยๆมีคราบสีติดนิดนึงไม่มีสีดำๆติดหน่อยนึงบางทีเราไม่ต้องซีเรียสถึงขนาดนั้นก็ได้นะเอาจริงๆนะถ้ามันเป็นแค่ตำหนิแค่พวกเนี้ยอีกเรื่องนึงอย่างผมผมเคยเจอนะซื้องานกล่องมาตัวเซลล์นะฮะร่างสามมีปีกข้างเดียวกันมาเนี่ยสองปีกเลยอีกปีกนึงใส่ไม่ได้ด้วย <laughs> มันแล้วผมก็เลยต้องไปฝืนใส่แล้วก็ติดกาวเข้าไปมันก็จะเป็นเบี้ยวเบี้ยวข้างหนึ่งนะฮะมันก็จะไม่ไม่สวยไม่สมบูรณ์แบบมันก็เป็นเบี้ยวข้างหนึ่งผมซื้อมือหนึ่งมานะฮะล็อต Japan ด้วยบางบางทีเราซื้อมาเขาไม่ได้อาจจะไม่ใช่พ่อค้าโดยตรงหรือว่ามันไม่มีที่สามารถเปลี่ยนหรือเคลมได้อะบางอย่างอะถ้าจะเคลมจริงๆมันต้องใช้เวลา สามถึงหก เดือนแล้วเราต้องมานั่งรอเหรอบางทีก็ช่างมันถือว่าเป็นดวงของเราแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นดวงของเราคิดซะว่า หนึ่งพัน กล่อง หนึ่งหมื่น กล่องอาจจะมีแค่กล่องเดียวที่เราได้อย่าคิดว่ามันเป็นซวยนะคิดว่ามันเป็นงาน rare item เป็นงาน rare item แล้วกันนะฮะก็เก็บเอาไว้ครับเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยเจอมันจะไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับไองานผิด คิว ซี ขนาดที่ว่าได้แขนข้างเดียวกันมาข้างนึงหน้าหน้าไม่ได้ลงสีมาอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นนะผิด คิว ซี มันก็คิดซะว่ามันเป็นงานพิเศษของเราแล้วกันหมื่นกล่องอาจจะมีสักกล่องนึงเลยประมาณนั้นนะนะฮะมันความผิดของโรงงานครับไม่ได้ความผิดของพ่อค้าพ่อค้าไม่รู้นะฮะก็อย่าเพิ่งไปโทษกันถ้าความสบายใจจริงๆก็ต้องลองสอบถามกันก่อนซื้อก่อนขายนะฮะมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปมาไปมาอีกอะนะบางทีเราจะต้องเสียซ้ำซ้อนอีกพ่อค้าเขาก็ไม่ผิดอยู่แล้วจริงป่ะเพราะว่าการซื้อขายแบบเนี้ยหนึ่งคือคุณต้องทำใจไว้ก่อนเลยนะทำใจไว้ก่อนยอมรับกับมันให้ได้ถ้าไม่ได้คุณต้องยอมเสียค่าส่งกลับไปไหมล่ะส่งกลับไปแล้วก็ต้องเสียค่าส่งกลับมาเท่ากับว่าโมเดลตัวนั้นอะเสียเงินเยอะกว่าเดิมอีกมันก็พูดยากอันนี้มันพูดยากจริงหรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะฮะมาพูดคุยกันว่าถ้าเจอสินค้าผิด คิว ซี อย่างเงี้ยใครเคยเจอบ้างแล้วเคยทำยังไงกับร้านกับร้านค้าบ้างนะฮะก็ลองพูดคุยกันดูนะฮะจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันแต่ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับการซื้อขายแบบนี้มันมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามกลุ่มเพราะเราไม่เห็นของนะฮะถ้าอยากจะสบายใจเลยไปซื้อของมือสองเลยเขาแกะมาหมดแล้วถามเลยตำหนิตรงไหนมีบ้างถามให้หมดเลยถามเขาเขาเห็นหมดแล้วไงแกะแล้วดูได้หมดนะครับผมมีตำหนิตรงไหนอันนี้คือถ้าบอกไปหมดก็ผิดก็ผิดไปของมือสองต้องทำใจให้ได้อย่างหนึ่งนะมันจะไม่ได้ว่าของที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเพราะว่าเขาเคยแกะมาแล้วนะฮะแกะมาแล้วตั้งโชว์แล้วหรือไม่ก็แกะมานานแล้วหรือว่าหลุดมาจากกี่มือสามมือสี่มือแล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่งต้องทำใจครับผมคืออย่าไปซีเรียสมันมากฮะการซื้อโมเดลการเก็บโมเดลอ่ะมันตั้งโชว์ได้ขอให้มันอย่าแบบว่าโอ้โหหัวหายไปครึ่งนึงอย่างเงี้ย มันก็เกินไปคืออะไรที่มันเป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆอ่ะมองข้ามไปครับเพื่อความสบายใจฮะอย่าไปซีเรียสมากนะครับอย่างบางคนซีเรียสเรื่องเรื่องล็อตเหมือนกันแมวทองแมวเงินแมวแดงแมวขาวแมวส้มต้องแมวทองเท่านั้นถึงจะซื้อไม่แมวทองไม่ซื้ออันนี้ก็อีกเรื่องนึงโอ้โหผมบอกได้เลยว่าแมวทองอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้มีดีทุกกล่องนะฮะผมเจอมีคราบกาวก็มีมีหลุด คิว ซี ก็มีส่วนมากล็อต Japan ทั้งนั้นเลยฮะที่เจอหนึ่งคือการซื้อขายโมเดลคุณต้องเป็นคนทำใจให้สบายๆสบายๆก่อนนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันคลิปต่อไปนะฮะว่าผมจะทำอะไรหรือพาไปไหนนะฮะแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ